สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการที่จะใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง ติดต่อผ่าน Modbus RTU ด้วย อาร์ เอส สี่แปดห้า ซึ่งการติดต่อสื่อสารนี้เราจะใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เป็น Master และใช้ตัวโปรแกรม Modbus Slave เป็น Slave นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ พูดง่ายๆก็คือว่าใช้ อี เอส พี สามสิบสอง ติดต่อไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรม Modbus Slave เป็นตัวรับค่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเลย การประกอบชุดวงจรนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้การประกอบแบบอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่แบบนี้ แต่การต่อแบบนี้นะครับ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีซ็อกเก็ตที่เสียบ อี เอส พี สามสิบสอง อยู่ ซึ่งเราสามารถถอดแล้วเสียบใหม่ได้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหา เราก็สามารถถอดแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตัว power supply นะครับ เราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแล้ว terminal ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อสายสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ยไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผ่านโปรแกรม Modbus Slave นั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการต่อสายนะครับ อันนี้เป็นเบื้องหลังนะก็ต่อไม่กี่เส้นเองครับ อันนี้ก็คือภาพที่สำเร็จแล้วก็คือว่าเราเขียนโค้ดเข้าไปใน Arduino ไอ ดี อี เราก็เปิดโปรแกรม Modbus Slave ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกหน้าต่างแรกเนี่ยให้เป็น Holding Register ก็คือให้อ่านค่า ตัวที่สองก็จะเป็นให้อ่านค่า coil นะครับ ส่วน Serial Monitor ตรงนี้ก็จะแสดงค่าออกมานะครับว่าตอนนี้ ดี ศูนย์ กับ เอ็ม ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ เพื่อที่จะยืนยันค่าว่ามีการอ่านค่าส่งค่าได้นะครับ โดยการอ่านค่า Holding Register แล้วก็การเขียนเนี่ยเราจะใช้การ Random ตัวเลขนะครับ เขียนลงไปใน Slave แล้วก็ให้อ่านจาก Slave เนี่ยเข้ามาโชว์ใน Serial Monitor ตัว Coil Register ก็เช่นกันครับ ก็คือจะ Random ค่า ศูนย์ ถึง สอง นะครับ จริงๆมันก็โชว์แค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ เพื่อให้เรามองเห็นค่าว่าตอนนี้มันรับค่าอะไรมาเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีอยู่ สอง ค่านะครับ คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง โดยจะมี Serial Monitor เนี่ยเป็นตัวเช็คค่าอีกทีหนึ่งว่าขณะขณะนี้เนี่ย เอ็ม ศูนย์ มันมีค่าเป็น หนึ่ง หรือว่า ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจแล้วก็จะทดลองทำนะครับ และเมื่อ อี เอส พี สามสิบสอง กับโปรแกรม Modbus Slave เนี่ยมันสามารถติดต่อกันได้ นั่นก็หมายความว่า Modbus Slave ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวแทนของอุปกรณ์หลาย ๆ ตัวที่เป็น Slave นะครับ อย่างเช่นทำให้ พี แอล ซี เป็น Slave ก็ได้ หรือว่าเป็น Modbus Relay ที่เป็น Slave ก็ได้ หรือเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ที่ทำหน้าที่เป็น Slave อยู่ก็ได้ อุปกรณ์อื่น ๆ ก็สามารถเอาเข้ามาแทนโปรแกรม Modbus Slave ได้เช่นกัน ทีนี้เรามาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดชุดนี้ผมก็จะเขียนเป็นพื้นฐานเอาไว้ โดยภาพรวมนะครับ ผมจะต้องรวมตัว Hardware Serial ทั้ง สอง ไฟล์ที่เป็น .cpp กับ .h เข้ามานะครับ เพื่อตั้งค่า Hardware Serial ตอนนี้ผมจะใช้ อาร์ เอ็กซ์ สอง กับ ที เอ็กซ์ สอง นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกำหนดก็ได้ แต่เราต้องไปใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ ก็คือผมจะใช้เป็น Hardware Serial หมายเลข สอง ก็ อาร์ เอ็กซ์ เป็นขา สิบหก ที เอ็กซ์ เป็นขา สิบเจ็ด แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรมใช่ไหมครับ เราก็ include hardware serial h เข้ามา แล้วก็ include library ที่ชื่อว่า df robot rtu h เข้ามา ส่วนขา อาร์ เอ็กซ์ สอง ก็กำหนดค่าเป็นขาที่ สิบหก ของ อี เอส พี สามสิบสอง นั่นเอง ที เอ็กซ์ ดี สอง ก็เป็นขา สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีการประกาศค่าตาม library ที่กำหนดมาให้ Serial ก็จะต้องเป็น Serial สอง นะครับ ส่วนตัวแปรตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่รับค่าการอ่านค่าคอย ตัวนี้ก็จะเป็นการอ่านค่า holding register สำหรับ serial dot begin ตัวนี้ก็จะเป็น serial monitor ที่เราใช้งานอยู่ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ serial สอง ก็จะเป็นการต่อขา อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ก็คือขา สิบหก และ สิบเจ็ด ของ อี เอส พี สามสิบสอง นั่นเอง แล้วก็ loop loop ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเขียนค่า register ที่เป็น M เข้าไปนะครับ ที่เป็น coin นี่แหละ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นการอ่านค่า coin ออกมา ซึ่งในการเขียนค่าจริงๆแล้ว เราจะต้องใช้ push button switch ใช่ไหมครับ มากดกด on กด off อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จำลองมาเลยโดยการใช้การ random ค่านะครับ แล้วก็เอาค่าที่ random ได้เนี่ย เอามาแทนค่า หนึ่ง หรือค่า ศูนย์ ถ้า หนึ่ง ก็คือให้ on ศูนย์ ก็คือให้ off ก็คือให้เขา random ค่าออกมา แล้วก็มีการอ่านค่าที่ slave ไอ ดี หมายเลข หนึ่ง แล้วก็อ่าน address ที่ ศูนย์ อันนี้จะเขียนคอมเมนต์เอาไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเขียนและอ่าน holding register ซึ่งผมสมมุติให้เป็น ดี ศูนย์ นะครับ คือ address ที่ ศูนย์ โดยการ random การอ่านค่าเนี่ย ก็จะต้องมีการเขียนค่าเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ ลักษณะเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ read coin register เลย ตรงนี้ผมจะขอเปลี่ยนเป็น holding register นะครับ ค่าตัวแปรที่เปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนค่าตัวแปรตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดใหม่นะครับ ตัวแปรตัวนี้ที่ random ค่าออกมาเนี่ย เขียนค่าลงไปใน slave ไอ ดี หมายเลข หนึ่ง address ที่ ศูนย์ นะครับ แล้วก็เขียนค่าชุดนี้ลงไป การอ่านค่าก็ใช้ตัวแปรมารับค่าด้วยนะครับ อ่านค่า slave ไอ ดี หมายเลข หนึ่ง address ที่ ศูนย์ เอาตัวแปรนี้มารับค่าไว้ แล้วเอาตัวแปรนี้มา serial print อ่าเดี๋ยวผมอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นาน อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมผมปิดค่าพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์ new แล้วก็ไฟล์ new เราก็ได้สองหน้าต่างแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้มัน disconnect อยู่ เราก็ทำการ connect นะครับ connect connect แล้วก็เลือกพอร์ตที่เราเสียบ ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า converter adapter แล้วก็เลือกไปที่ baud rate data bit ตามนี้เลยนะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ถ้าเกิดมันไม่มีฟ้องก็แสดงว่ามันเชื่อมต่อติดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยค่า default ก็จะอ่านค่า holding register คลิกไปที่หน้าต่างตัวนี้แล้วก็เลือก setup slave definition นะครับ นี่คือค่าดั้งเดิมที่ว่าเขาจะอ่าน holding register ออกมาเลย เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้ก็จะโชว์ออกมาอยู่แล้ว ส่วนหน้าต่างตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็คลิกไปที่ slave definition แล้วก็เลือกไปที่ coin status กดโอเค มันก็จะเปลี่ยนแปลงใน address ที่ ศูนย์ คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นั่นเองเห็นไหมครับ มันมีการเปลี่ยนแล้ว อ่ะอันนี้ก็เป็น Serial Monitor ของ Arduino ไอ ดี อี ที่เราจะให้แสดงออกมาเพื่อที่จะ recheck ค่า ระหว่างโปรแกรม Modbus Slave กับตัว Serial Monitor ว่าตรงกันหรือเปล่า ณ ขณะนี้ เอ็ม ศูนย์ เป็น ศูนย์ แล้ว M เอ็ม ศูนย์ เป็น หนึ่ง แล้วก็เป็น หนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็สลับกันอย่างนี้ แล้วค่าที่อ่านได้เนี่ยให้ Serial Print ออกมา ก็แสดงว่ามีการอ่านค่าจากโปรแกรม Modbus Slave ออกมาจริงๆนะครับ แล้วมาแสดงที่ Serial Monitor